สวัสดีครับพี่น้อง ผมอ้ายวิทย์นะครับ พี่น้องครับ นี่วันศุกร์นะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกๆท่าน FC ทุกๆคนนะครับผมของอ้ายวิทย์นะครับ จงมีความสุขในวันศุกร์นี้นะครับพี่น้อง และก็หากผู้ใดนะครับ ยังเกิดอาการท้อแท้นะครับผม ผิดหวังนะครับผม เฮ็ดแล้วบ่ได้ดังตั้งใจ พี่น้องครับ สู้ใหม่ครับผม ตั้งหลักใหม่นะครับ มื้ออื่น พรุ่งนี้ก็ยังมีนะครับพี่น้อง เพื่อที่ให้เฮาสู้ต่อไปนะครับพี่น้อง ความผิดหวังมีทุกคนนะครับ ความสมหวังมีได้บ่ทุกคนนะครับผม แต่ว่าอยู่ที่ความพยายามเท่านั้นนะครับพี่น้อง เหมือนกันกับอ้ายวิทย์ตอนนี้นะครับผม กำลังพยายามจะเฮ็ดบางสิ่งและก็บางอย่างนะครับ บางอย่างก็เฮ็ดได้ บางอย่างก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าความสามารถของเฮามันอาจจะยังบ่ถึง หรือไม่บุญวาสนามันยังสิอาจบ่ถึงนะครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ให้สู้ๆไปก่อนนะครับพี่น้อง คืออ้ายวิทย์นี่นะครับพี่น้อง เช้ามาก็เฮ็ดข้าวต้มขนม เพื่อจะออกตะลุงตลาดนะครับ สู้ๆ วันหยุดแทบจะบ่มีนะครับ ห่างมื้อก็ขายได้ ห่างมื้อก็ขายบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งใดนะครับ มื้อขายได้ก็ดีไปนะครับ มื้อขายบ่ได้ก็ยิ้มทั้งน้ำตานะครับ ก็เฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง เฮามันบ่มีเนาะ เฮาก็ต้องสู้ไปครับผม บ่ได้แตกต่างกันกับพี่กับน้องดอก สู้คือกันนะครับ เพราะว่ากำลังใจเฮาหนึ่งล่ะครับ ก็ต้องอยู่นำครอบครัวนำนะครับผม แล้วก็กำลังใจก็ต้องให้เจ้าของนำ เฮ็ดหยังก็อย่าว่าเจ้าของผิด เฮ็ดหยังก็อย่าว่าเจ้าของบ่ดีนะครับผม ให้มั่นใจในตัวเจ้าของนะพี่น้อง บ่มีผู้ใดฮักตัวเองเท่าตัวเฮาดอกครับพี่น้อง บ่มีผู้ใดฮักเฮาเท่าเฮาฮักเจ้าของดอกนะครับพี่น้อง ให้ฮักเจ้าของหลายๆ เฮาตั้งหลักตั้งใจสู้เอาใหม่นะครับผม ผิดพลาดมา เสียใจมา เอาถิ่มไปครับพี่น้อง เดินก้าวไปข้างหน้านะครับ เพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านะครับพี่น้อง อย่าไปมองคนที่เขามีกว่า อย่าไปมองที่เขาเด่นกว่านะครับผม ให้มองนะครับผม ที่ตัวเองว่ามื้อนี้เจ้าของเฮ็ดได้ดีหรือยังนะครับ สู้เต็มที่หรือยัง เมื่อยส่ำใดนะครับผม สู้ได้ส่ำเขาไปนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดหยังก็อยากได้ ถ้าแต่บุญวาสนา มันบ่แม่นครับ เฮาสู้เอานะครับผม สู้ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับพี่น้อง คือผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับ ถ้ามันสิได้มันสิบินมาคือนกเจ้านะครับผม อันสิ่งใดที่มันบ่แม่นของเฮา พี่น้องไขว่คว้า ค้นคว้าหาปานใดมันก็บ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นของเฮานะครับ แต่สิ่งใดที่มันจะเป็นของเฮา เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทุกๆท่าน FC ทุกๆคนนะครับผม ให้มีกำลังใจในการต่อสู้ในวันต่อไปนะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ ฝากไปทุกๆท่าน ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับ ให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ เฮ็ดหยังให้สมดังปรารถนานะครับ ส่วนตัวอ้ายวิทย์แล้วนะครับผมก็ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม มื้อนี้เป็นวันศุกร์ สุขเต็มที่นะครับผม ผมอยากมาอวยพร อยากมาพูดกับพี่กับน้องเนาะครับ ตัวเองก็บ่ทันประสบความสำเร็จดอก แต่ว่าอยากมาเว้ามาเล่นกับพี่กับน้องกับ FC นะครับผม โอเคนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้อง